สวัสดีเจ้าของดวงปีจอทุกท่าน ก่อนที่ลมหายใจของปี 2568 จะค่อยๆเบาบางลง และประตูแห่งปี 2569 จะเปิดออกอย่างช้าๆ ขอให้คุณหยุดทุกอย่างสักครู่ วางความคิด วางความกังวล แล้วตั้งใจรับฟังคำทำนายนี้ด้วยใจที่นิ่ง เพราะนี่ไม่ใช่เพียงคำพยากรณ์ธรรมดา แต่คือเสียงสะท้อนของกรรมเก่า บุญเก่า และเส้นทางชะตาที่กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาหาคุณอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ คนปีจอ เป็นคนที่ฟ้าให้ภาระมากกว่าคนอื่น เกิดมาเพื่อแบก เพื่ออด เพื่อทน และเพื่อเรียนรู้ความจริงของชีวิตเร็วกว่าคนรอบข้าง หลายคนในปีจออาจรู้สึกว่าชีวิตของตนเหมือนถูกทดสอบซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเดินขึ้นเขาสูงที่ไม่เห็นยอดเสียที เหนื่อยเท่าไรก็ยังไม่ถึงจุดหมาย แต่จงรู้ไว้ว่า ทุกย่างก้าวที่คุณเดินในปี 2568 นี้ ไม่มีแม้แต่ก้าวเดียวที่สูญเปล่า ช่วงต้นปี 2568 ที่ผ่านมา จิตใจของคนปีจอหนักหนาเป็นพิเศษ บางคนต้องเจอการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว บางคนสูญเสียคนที่รัก บางคนเสียโอกาส เสียความหวัง หรือแม้แต่เสียตัวตนของตัวเองไปโดยไม่รู้ตัว คุณอาจเคยถามฟ้า ถามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ทำไมต้องเป็นฉัน แต่คำตอบที่คุณกำลังจะได้รับในช่วงส่งท้ายปีนี้ จะทำให้คุณเข้าใจว่า ทุกหยดน้ำตาที่ไหลออกมา ไม่ได้ทำให้คุณอ่อนแอ แต่กำลังชำระหนี้กรรมบางอย่างให้หมดไป ตั้งแต่เดือนท้ายๆของปี 2568 เป็นต้นมา พลังงานรอบตัวคนปีจอเริ่มเปลี่ยน สิ่งที่เคยอึดอัดจะค่อยๆคลาย สิ่งที่เคยปิดจะเริ่มแง้มเปิด แม้จะยังไม่ใช่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ในทันที แต่จะเป็นสัญญาณจากฟ้าว่าคุณกำลังเดินถูกทางแล้ว หลายคนจะเริ่มฝันแปลกๆ ฝันซ้ำๆ หรือรู้สึกเหมือนมีใครบางอย่างคอยเตือน คอยสะกิดใจ นั่นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการสื่อสารทางพลังงาน คนปีจอในช่วงรอยต่อปีนี้จะสัมผัสได้ถึงลางบางอย่าง อาจเป็นความรู้สึกใจหวิวโดยไม่มีสาเหตุ อาจเป็นความคิดถึงใครบางคนที่จากไป หรืออาจเป็นแรงผลักดันแปลกๆที่อยากเริ่มต้นใหม่ อยากตัดขาดจากอดีต ฟ้ากำลังบอกคุณว่า วงจรชีวิตเดิมกำลังจะจบ และวงจรใหม่กำลังจะเริ่มขึ้น แต่ก่อนจะได้ของใหม่ คนปีจอต้องยอมปล่อยบางอย่างออกไปก่อน เรื่องการงานในช่วงส่งท้ายปี 2568 คนปีจอจำนวนมากจะรู้สึกเบื่อ เหนื่อย หรือหมดใจในสิ่งที่ทำอยู่ ไม่ใช่เพราะคุณไม่เก่ง แต่เพราะงานนั้นอาจไม่ใช่ที่ของคุณอีกต่อไป ฟ้ากำลังคัดคนปีจอออกจากเส้นทางที่ไม่เหมาะ เพื่อพาไปยังเส้นทางที่แม้จะเหนื่อยกว่าในช่วงแรก แต่มั่นคงกว่าในระยะยาว บางคนจะได้ยินข่าวการเปลี่ยนแปลงกระทันหัน ย้ายงาน ปรับตำแหน่ง หรือจบความสัมพันธ์ทางการงานแบบไม่คาดคิด อย่ากลัว เพราะสิ่งที่หลุดมือไปคือสิ่งที่หมดวาระ สิ่งที่กำลังจะเข้ามาคือสิ่งที่ถูกจัดวางไว้แล้ว เรื่องการเงินคนปีจอในปลายปี 2568 ยังไม่ถึงขั้นร่ำรวยทันที แต่จะเริ่มหายใจได้โล่งขึ้น รายจ่ายที่เคยรุมเร้าเริ่มเบาลง ช่องทางหาเงินใหม่เริ่มปรากฏ บางคนจะได้เงินจากสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ เช่น หนี้เก่า ของเก่า หรือความสามารถที่เคยมองข้าม แต่ขอเตือนแรงๆว่า ช่วงนี้ห้ามใจอ่อน ห้ามค้ำประกัน ห้ามช่วยใครเกินกำลัง เพราะกรรมของเขาอาจจะไหลมาหาคุณแทน ด้านความรักคนปีจอมีกรรมความผูกพันค่อนข้างแรง ใครที่ยังค้างใจกับอดีต จะถูกดึงกลับไปทบทวนอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้ บางคู่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งเพื่อปิดบทเรียน ไม่ใช่เพื่อเริ่มใหม่ ถ้าใจคุณยังเจ็บ ยังลังเล แสดงว่ายังไม่ถึงเวลาฝืน ฟ้าจะไม่พาคนใหม่เข้ามาหากหัวใจคุณยังไม่มีที่ว่าง และก่อนจะก้าวเข้าสู่ปี 2569 คนปีจอจะถูกทดสอบครั้งสุดท้าย เป็นบททดสอบที่วัดว่าคุณจะเลือกความกลัว หรือจะเลือกความศรัทธา เลือกอดทนต่อไป หรือจะเลือกเปลี่ยนชีวิตตัวเองอย่างแท้จริง จำไว้อย่างหนึ่ง ปี 2569 ไม่ใช่ปีของการรอ แต่เป็นปีของการรับผล ใครที่ผ่านปลายปี 2568 ไปได้ด้วยใจที่นิ่ง ซื่อสัตย์ต่อชีวิต และไม่ทรยศตัวเอง ฟ้าจะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง
คนปีจอ หากตอนแรกคือการสะกิดเตือน ตอนนี้คือการเปิดความจริงที่ลึกกว่านั้น เพราะไม่ใช่ทุกคนที่เกิดปีจอจะได้รับผลเหมือนกันในปี 2569 ทุกอย่างขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณทำไว้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะ 3 ปีหลังสุด ช่วงเวลาที่หลายคนคิดว่าแค่ผ่านมา แต่แท้จริงแล้ว ฟ้าจดจำทุกการกระทำ ทุกคำพูด และทุกความคิดของคุณเอาไว้หมดแล้ว ปลายปี 2568 เป็นช่วงที่กรรมเก่าของคนปีจอเริ่มเผยตัว บางอย่างจะไม่มาในรูปของปัญหาใหญ่โต แต่มาในรูปของความอึดอัด ความไม่สบายใจ หรือความรู้สึกเหมือนถูกบีบให้ต้องตัดสินใจทั้งที่ยังไม่พร้อม นั่นเพราะฟ้ากำลังเร่งให้คุณเลือกเส้นทาง หากคุณยังดึงดันเดินทางเดิม ฟ้าจะทำให้คุณไปต่อไม่ได้จนกว่าจะยอมเปลี่ยน หลายคนในปีจอจะเริ่มรู้สึกว่าคนรอบตัวเปลี่ยนไป บางคนที่เคยใกล้จะเริ่มห่าง บางคนที่เคยช่วยจะเริ่มเงียบ บางคนที่คุณไว้ใจอาจแสดงด้านที่คุณไม่เคยเห็นมาก่อน อย่าเพิ่งโกรธ อย่าเพิ่งเสียใจ เพราะนี่คือการคัดคนครั้งใหญ่ของดวงปีจอ ฟ้ากำลังเอาคนที่หมดบุญร่วมกันออกไปจากชีวิตคุณ เพื่อไม่ให้เขาดึงคุณตกในช่วงปีใหม่ที่กำลังจะมาถึง มีคนปีจอจำนวนไม่น้อยที่ช่วงนี้จะนอนไม่ค่อยหลับ ฝันถึงอดีต ฝันถึงคนตาย ฝันถึงบ้านเก่า หรือฝันเหมือนกำลังเดินทางไกล ความฝันเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องเลื่อนลอย แต่เป็นสัญญาณว่าจิตใต้สำนึกของคุณกำลังปลดปล่อยภาระบางอย่าง โดยเฉพาะคนที่เคยทำดีแต่ไม่ได้ดี เคยเสียสละแต่ไม่ได้รับอะไรกลับมา ฟ้ากำลังชดเชยให้ในรูปแบบที่คุณอาจยังไม่เห็นชัดในตอนนี้ ช่วงปลายปีนี้ หากคุณเป็นคนปีจอที่รู้สึกอยากอยู่เงียบๆ ไม่อยากสุงสิง ไม่อยากอธิบายตัวเองให้ใครฟัง นั่นแปลว่าพลังชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่โหมดเปลี่ยนผ่าน จงเชื่อความรู้สึกนั้น อย่าฝืนเข้าสังคม อย่าฝืนทำในสิ่งที่ใจไม่พร้อม เพราะทุกการฝืนในช่วงนี้จะย้อนกลับมาเป็นความเสียใจในปี 2569 เรื่องการงานของคนปีจอในช่วงรอยต่อปี จะมีความจริงบางอย่างถูกเปิดเผย บางคนจะรู้ว่าที่ทำอยู่ไม่ได้มั่นคงอย่างที่คิด บางคนจะรู้ว่ามีคนเอาเปรียบคุณมานาน บางคนจะรู้ว่าความซื่อสัตย์ของคุณถูกใช้เป็นเครื่องมือของคนอื่น เมื่อความจริงปรากฏ อย่ากลัวที่จะถอย อย่ากลัวที่จะจบ เพราะการจบในปลายปี 2568 คือการเปิดทางให้คุณเริ่มต้นใหม่อย่างมีศักดิ์ศรีในปี 2569 การเงินของคนปีจอในช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงเสี่ยง ไม่ใช่ช่วงลงทุนหนัก แต่เป็นช่วงของการเก็บตัว เก็บแรง เก็บสติ และเก็บศรัทธา เงินจะมาในรูปแบบที่ช้าแต่มั่นคง ใครที่คิดลัดอยากรวยเร็วจะพลาด ใครที่อดทนทำสิ่งเล็กๆให้ดี จะได้ผลตอบแทนเกินคาดในครึ่งปีหลังของ 2569 มีคำเตือนสำคัญสำหรับคนปีจอ อย่าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องผิดศีล ผิดกฎหมาย หรือผิดสัจจะ แม้เพียงเล็กน้อย กรรมจะตอบสนองเร็วมากในช่วงนี้ โดยเฉพาะคำพูด หากคุณพูดร้ายใคร ใส่ร้ายใคร หรือผิดคำพูดกับใครไว้ ปลายปีนี้จะถูกทวงคืนแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้ ด้านความรัก คนปีจอจะรู้สึกเหมือนหัวใจถูกทดสอบซ้ำ คนมีคู่จะถูกทดสอบเรื่องความไว้ใจ คนโสดจะเจอคนเข้ามาเร็วและออกไปเร็ว อย่าเพิ่งคิดว่าเป็นความซวย เพราะฟ้ากำลังสอนให้คุณแยกให้ออก ระหว่างความเหงากับความรักที่แท้จริง ใครที่เลือกอยู่คนเดียวในช่วงนี้ไม่ได้แปลว่าแพ้ แต่กำลังสะสมพลังเพื่อดึงดูดคนที่คู่ควรจริงๆ ในปี 2569 ก่อนสิ้นปี 2568 จะมีเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้คนปีจอตาสว่าง อาจเป็นคำพูดของใครบางคน อาจเป็นเหตุการณ์เล็กๆ หรืออาจเป็นความเงียบที่ดังยิ่งกว่าคำพูด เหตุการณ์นั้นจะเปลี่ยนวิธีคิดของคุณไปตลอดกาล และเมื่อคุณก้าวข้ามวันสุดท้ายของปี 2568 คุณจะไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ไม่อ่อนแอเหมือนเดิม ไม่ยอมง่ายเหมือนเดิม และไม่หลงเชื่อใครง่ายเหมือนที่ผ่านมา นี่คือการเตรียมตัวก่อนเปิดดวงจริงในปี 2569 ปีที่ฟ้าจะให้รางวัลกับคนปีจอที่ผ่านความมืดมาได้ด้วยหัวใจที่ยังซื่อสัตย์ต่อความดี
คนปีจอ หากสองตอนแรกคือการชำระและคัดกรอง ตอนนี้คือช่วงที่ฟ้าจะเปิดบัญชีกรรมให้คุณเห็นบางส่วน ไม่ใช่เพื่อทำให้กลัว แต่เพื่อให้คุณรู้ว่าชีวิตที่กำลังจะเดินต่อไปในปี 2569 นั้น ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญเลยแม้แต่น้อย ในช่วงรอยต่อปีนี้ หลายคนปีจอจะรู้สึกเหมือนถูกบังคับให้ตื่น ตื่นจากความเชื่อเดิมๆ ตื่นจากความหวังที่เคยหลอกตัวเอง ตื่นจากการรอคอยใครสักคนที่ไม่เคยคิดจะเดินกลับมา ความเจ็บปวดที่คุณเคยแบก จะกลายเป็นบทเรียนที่ทำให้คุณฉลาดขึ้น และความเงียบที่คุณเคยทน จะกลายเป็นพลังที่ทำให้คุณยืนได้ด้วยตัวเอง มีสิ่งหนึ่งที่ฟ้าอยากให้คนปีจอรู้ในตอนนี้ คุณไม่เคยเดินผิดทาง แม้บางช่วงจะล้ม จะหลง จะเสียใจ แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเป็นการพาคุณออกจากเส้นทางที่ไม่เหมาะ เพื่อให้คุณมาอยู่ในตำแหน่งที่ควรจะเป็น หลายคนอาจเพิ่งเข้าใจในช่วงนี้ว่า สิ่งที่คุณเคยสูญเสียไป แท้จริงแล้วกำลังปกป้องคุณจากความสูญเสียที่ใหญ่กว่านั้น ปลายปี 2568 จะมีแรงดึงดูดบางอย่างเกิดขึ้นกับคนปีจอ คุณอาจรู้สึกอยากกลับไปหาธรรมะ อยากทำบุญแบบเงียบๆ อยากช่วยใครโดยไม่ต้องบอกใคร อยากใช้ชีวิตเรียบง่ายขึ้น ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เพราะคุณอ่อนแรง แต่เพราะจิตวิญญาณของคุณกำลังปรับระดับเพื่อรองรับดวงใหม่ที่กำลังจะมา ช่วงนี้หากคุณเป็นคนปีจอที่ตั้งใจทำความดีมานาน โดยไม่หวังผล ไม่โอ้อวด คุณจะเริ่มเห็นผลตอบแทนที่มองไม่เห็น เช่น มีคนช่วยในเวลาคับขัน มีโอกาสรอดจากเหตุร้ายแบบเฉียดฉิว หรือมีใครบางคนยื่นมือมาในวันที่คุณคิดว่าไม่มีใคร นี่คือสัญญาณว่าบุญของคุณเริ่มทำงานแล้ว เรื่องการงานในตอนนี้ บางคนปีจอจะถูกดันขึ้นในตำแหน่งที่ไม่เคยคิดว่าจะได้ แต่ก็มีบางคนจะถูกดันออกจากที่เดิมอย่างเจ็บปวด อย่าเพิ่งเปรียบเทียบชีวิตตัวเองกับใคร เพราะเส้นทางของคนปีจอในปี 2569 จะไม่เหมือนใคร บางคนสำเร็จช้าแต่มั่นคง บางคนดูเหมือนตกต่ำ แต่กำลังวางรากฐานที่แข็งแรงกว่าคนอื่น การเงินของคนปีจอในช่วงนี้จะมีทั้งเข้าและออกอย่างรวดเร็ว เงินที่ได้มาจะมาพร้อมภาระบางอย่าง ฟ้ากำลังสอนให้คุณใช้เงินด้วยสติ ไม่หลงกับตัวเลข ไม่ตัดสินคุณค่าของตัวเองจากเงินในมือ ใครที่ผ่านบทเรียนนี้ได้ ปี 2569 จะเป็นปีที่เงินเริ่มเชื่อฟังคุณมากขึ้น มีคำเตือนสำคัญในช่วงนี้ อย่าไปยุ่งเรื่องของคนอื่นเกินจำเป็น อย่าเป็นคนกลางในความขัดแย้ง อย่ารับฟังความลับที่คุณไม่พร้อมแบก เพราะกรรมคำพูดของคนปีจอในช่วงนี้แรงมาก พูดอะไรออกไปจะสะท้อนกลับมาอย่างชัดเจน ด้านความรัก คนปีจอจะเริ่มมองความรักด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป คุณจะไม่ทนกับความไม่ชัดเจนอีกต่อไป ไม่ยอมเป็นตัวเลือก ไม่ยอมอยู่ในความสัมพันธ์ที่ต้องขอความรัก ใครที่ยังอยู่ในความสัมพันธ์ที่ฝืน ปลายปีนี้จะรู้คำตอบว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้ สำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาแบบเงียบๆ อาจเป็นคนที่คุณไม่เคยมอง หรือเป็นคนที่เข้ามาในช่วงที่คุณไม่ได้คาดหวัง ความสัมพันธ์นี้จะไม่หวือหวา แต่จะค่อยๆทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และนั่นคือสัญญาณของความรักที่แท้จริง ก่อนเข้าสู่ปี 2569 ฟ้าจะมอบของขวัญชิ้นหนึ่งให้คนปีจอ ไม่ใช่เงิน ไม่ใช่ตำแหน่ง แต่เป็นความชัดเจนในใจ เมื่อคุณรู้ว่าควรเดินไปทางไหน ไม่มีอะไรจะหยุดคุณได้อีก และเมื่อปี 2569 เริ่มต้น คุณจะรู้สึกเหมือนหายใจได้เต็มปอดเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี แม้เส้นทางข้างหน้าจะยังไม่ง่าย แต่คุณจะไม่กลัวอีกต่อไป ถ้าคุณอยากรู้ว่าครึ่งปีแรกและครึ่งปีหลังของปี 2569 จะเปลี่ยนชีวิตคนปีจออย่างไร
คนปีจอ หากตอนก่อนคือการตื่นรู้ ตอนนี้คือช่วงที่ดวงเริ่มขยับจริง และการขยับครั้งนี้ไม่ได้เสียงดัง ไม่ได้หวือหวา แต่มันจะเปลี่ยนทิศทางชีวิตของคุณไปแบบเงียบๆ จนคุณแทบไม่รู้ตัว เมื่อก้าวเข้าสู่ต้นปี 2569 คนปีจอจำนวนมาก จะรู้สึกเหมือนชีวิตเริ่มนิ่ง ไม่มีเรื่องใหญ่เข้ามาให้ตื่นเต้น ไม่มีปัญหาหนักหนาเหมือนที่ผ่านมา หลายคนอาจเผลอคิดว่า ดวงยังไม่มา แต่ความจริงคือ ฟ้ากำลังจัดระเบียบชีวิตคุณใหม่ เอาความวุ่นวายออกไป เพื่อวางรากฐานระยะยาว ช่วงครึ่งปีแรกของปี 2569 จะเป็นช่วงที่คนปีจอได้เรียนรู้คำว่า พอ อย่างแท้จริง พอในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจน แต่คือพอใจในสิ่งที่มี พอใจกับความสงบ พอใจกับคนที่เหลืออยู่ และพอใจกับตัวเอง ใครที่เข้าใจบทเรียนนี้ได้เร็ว จะเห็นผลลัพธ์ชัดเจนตั้งแต่กลางปี
การงานในช่วงครึ่งปีแรก คนปีจอจะไม่ได้ก้าวกระโดดแบบฉับพลัน แต่จะค่อยๆมีความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น มีคนเริ่มเชื่อใจ มีคนเริ่มมองเห็นคุณค่า งานที่คุณทำอาจดูหนัก อาจไม่โดดเด่น แต่ทุกอย่างที่คุณทำในช่วงนี้กำลังสะสมพลังบางอย่าง ที่จะระเบิดผลในช่วงครึ่งปีหลัง บางคนปีจอจะได้รับโอกาสใหม่ แต่โอกาสนั้นจะมาในรูปแบบที่ต้องแลก อาจแลกด้วยเวลา อาจแลกด้วยความสบาย หรืออาจแลกด้วยการออกจากพื้นที่ปลอดภัย ถ้าคุณลังเลฟ้าไม่ว่า แต่ถ้าคุณกล้า ชีวิตจะพาคุณไปไกลกว่าที่คิด เรื่องการเงินในครึ่งปีแรก จะเป็นช่วงที่ต้องวางแผนให้รอบคอบ ยังไม่ใช่จังหวะเสี่ยงโชคหนัก ยังไม่ใช่จังหวะลงทุนตามคนอื่น แต่เป็นจังหวะเก็บออม เคลียร์หนี้ และจัดระบบชีวิต ใครที่ทำได้จะรู้สึกโล่งแบบไม่เคยรู้สึกมาก่อน มีบางคนปีจอที่ช่วงนี้จะรู้สึกเหมือน ถูกดึงออกจากบางคน คนที่เคยสนิท คนที่เคยคุยทุกวัน จะค่อยๆหายไป อย่าฝืน อย่ารั้ง เพราะคนที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนละระดับพลังงาน ถ้าคุณยังจับของเก่าไว้ คุณจะไม่มีมือไปรับของใหม่ กลางปี 2569 เป็นต้นไป พลังดวงของคนปีจอจะเริ่มเปิดอย่างชัดเจน คุณจะเริ่มเห็นผลจากความอดทนที่ผ่านมา งานที่เคยเงียบจะเริ่มมีคนพูดถึง ความสามารถที่เคยถูกมองข้าม จะถูกดึงขึ้นมาใช้ บางคนจะได้ขยับตำแหน่ง บางคนจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ และบางคนจะได้เห็นเส้นทางชีวิตของตัวเองชัดเจนเป็นครั้งแรก การเงินในช่วงครึ่งปีหลังจะเริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ไม่ใช่รวยฟ้าผ่า แต่เป็นเงินที่มาจากความสามารถ จากความไว้ใจ และจากสิ่งที่คุณสร้างเอง เงินจะอยู่กับคุณได้นานขึ้น ไม่รั่วไหลเหมือนที่ผ่านมา ด้านความรัก ครึ่งปีแรกจะยังเป็นช่วงดูใจ ช่วงทบทวน แต่ครึ่งปีหลัง หัวใจของคนปีจอจะเริ่มนิ่ง ใครที่มีคู่ ความสัมพันธ์จะชัดเจนขึ้น อาจคุยเรื่องอนาคต เรื่องบ้าน เรื่องชีวิตจริง ใครที่ไปต่อไม่ได้ จะจบกันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ความเจ็บปวด คนโสดปีจอ ในช่วงครึ่งปีหลัง มีเกณฑ์เจอคนที่เข้ามาแบบธรรมดา แต่ทำให้ใจสงบ ไม่หวือหวา ไม่ต้องพยายาม ไม่ต้องแสดง เป็นตัวเองก็พอ และนั่นคือความรักที่ฟ้าคัดมาให้ มีสัญญาณหนึ่งที่คนปีจอควรสังเกตในปี 2569 ถ้าคุณเริ่มไม่ต้องอธิบายชีวิตตัวเองให้ใครฟัง ถ้าคุณเริ่มไม่รู้สึกอยากแข่งขันกับใคร ถ้าคุณเริ่มพอใจกับความเงียบ แสดงว่าคุณกำลังเดินมาถูกทางแล้ว ปี 2569 จะไม่ใช่ปีที่ง่าย แต่จะเป็นปีที่มั่นคง เป็นปีที่คุณเริ่มยืนด้วยขาของตัวเอง ไม่ต้องพึ่งใคร ไม่ต้องขอใคร และไม่ต้องกลัวการสูญเสียอีกต่อไป และก่อนที่ปีนี้จะพาคุณไปไกลกว่านี้อีก ยังมีบทสรุปสุดท้าย คำเตือนสุดท้าย และคำอวยพรจากฟ้าสำหรับคนปีจอโดยเฉพาะ
คนปีจอ หากคุณอ่านมาถึงตรงนี้ แปลว่าจิตของคุณพร้อมรับคำตอบแล้ว ตอนสุดท้ายนี้ไม่ใช่การทำนายเพื่อให้กลัว แต่เป็นบทสรุปของเส้นทางกรรม บุญ และชะตา ก่อนที่ปี 2568 จะปิดประตูลงอย่างถาวร และปี 2569 จะเปิดประตูต้อนรับคุณด้วยบทบาทใหม่ของชีวิต ในช่วงปลายสุดของปี 2568 จนถึงวันแรกของปี 2569 คนปีจอจำนวนมากจะมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนใจนิ่งกว่าปกติ เหมือนไม่อยากวิ่งตามอะไรอีก เหมือนได้ปล่อยของหนักที่แบกมานานโดยไม่รู้ตัว อาการนี้ไม่ใช่ความหมดไฟ แต่คือการวางภาระที่ฟ้าเห็นว่า คุณแบกมานานเกินพอแล้ว หลายสิ่งที่คุณเคยพยายามควบคุม จะเริ่มคลี่คลายเอง หลายคำถามที่คุณเคยอยากได้คำตอบ จะไม่สำคัญอีกต่อไป เพราะคุณเริ่มเข้าใจว่า บางอย่างไม่ต้องรู้เหตุผล แค่รู้ว่าถึงเวลาวางก็พอ ในปี 2569 ฟ้าจะไม่ผลักคนปีจอให้วิ่งเร็ว แต่จะพาให้เดินมั่นคง ไม่ให้หลง ไม่ให้ตก และไม่ให้เสียศักดิ์ศรีเหมือนที่ผ่านมา คุณจะเริ่มเลือกมากขึ้น เลือกงาน เลือกคน เลือกคำพูด และเลือกสิ่งที่คู่ควรกับชีวิตคุณจริงๆ มีคำเตือนสุดท้ายที่สำคัญมาก คนปีจอในปี 2569 อย่าหวนกลับไปในที่ที่คุณเคยเจ็บ อย่ากลับไปช่วยคนที่เคยทำร้ายคุณ อย่ากลับไปยอมในสิ่งที่คุณเคยร้องไห้ เพราะฟ้าไม่ได้พาคุณผ่านทุกอย่างมา เพื่อให้คุณกลับไปเริ่มที่เดิม เรื่องการงานในปีนี้จะไม่ใช่ปีที่คุณต้องพิสูจน์ตัวเองกับใคร แต่เป็นปีที่ผลงานจะพูดแทนคุณ ใครที่เคยดูถูกจะเริ่มเงียบ ใครที่เคยมองข้ามจะเริ่มเรียกหา และคุณจะเป็นฝ่ายเลือกเองว่า ใครสมควรอยู่ในชีวิตคุณต่อไป การเงินในปี
2569 จะดีขึ้นตามระดับสติของคุณ ยิ่งคุณใจเย็น เงินยิ่งอยู่กับคุณ ยิ่งคุณไม่โลภ โอกาสยิ่งเข้ามา บางคนจะเริ่มมีเงินเก็บเป็นครั้งแรกในชีวิต บางคนจะเริ่มปลดหนี้ บางคนจะเริ่มสร้างทรัพย์จากสิ่งเล็กๆ ที่ทำสม่ำเสมอ ด้านความรัก ปีนี้จะเป็นปีแห่งความชัดเจน คนที่ใช่จะไม่ทำให้คุณสับสน คนที่ไม่ใช่จะหลุดออกไปเอง คุณจะไม่ต้องขอความรัก ไม่ต้องทน ไม่ต้องรอ ความรักในปี 2569 จะมาในรูปแบบของความเข้าใจ ไม่ใช่การทดสอบหัวใจ คนโสดปีจอ หากคุณยังไม่เจอใคร ไม่ใช่เพราะดวงไม่ดี แต่เพราะฟ้ายังไม่อยากให้ใครมารบกวนเส้นทางชีวิตคุณ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คนคนนั้นจะเข้ามาเอง แบบไม่ต้องตามหา ก่อนจบคำทำนายนี้ มีคำอวยพรจากฟ้าโดยตรงถึงคนปีจอ ขอให้คุณหลุดพ้นจากหนี้กรรมที่ไม่ใช่ของคุณ หลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่บั่นทอน หลุดพ้นจากความกลัวในใจลึกๆ และได้ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายแต่สงบ หากปีที่ผ่านมาคุณทำดีที่สุดแล้ว แม้จะไม่สมบูรณ์แบบ ฟ้ารับรู้ทั้งหมด และปี 2569 จะไม่ปล่อยให้คุณเดินลำพัง ขอให้ทุกเช้าที่คุณตื่นขึ้นมา ใจเบา ใจนิ่ง และไม่ต้องฝืนเป็นใครอีกต่อไป ขอให้ทุกย่างก้าวในปีใหม่ มีแสงนำทาง มีบุญคุ้มครอง และมีความสุขที่ไม่ต้องอวดใคร หากคำทำนายนี้ตรงกับชีวิตคุณ ขอให้เก็บไว้ในใจ เป็นพลัง เป็นสติ และเป็นกำลังใจให้ตัวเอง ขอให้คนปีจอทุกคนก้าวสู่ปี 2569 อย่างมั่นคง ปลอดภัย และสมศักดิ์ศรีของชีวิตที่คุณควรได้รับ